กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ จัดงานส่งเสริมการตลาดสินค้า MOC Biz Club Fair 2025 by DBD ส่งท้ายเดือนแห่งความรัก โดยนายนภินทรศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงงานนี้ว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ ขยายช่องทางการตลาด และเพิ่มโอกาสทางการค้า โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อย และผู้ประกอบการในกลุ่มเครือข่าย MOC Biz Club ที่กระทรวงพาณิชย์มีนโยบายสนับสนุน SME ให้สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ ขยายตลาด เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยได้คัดเลือกผู้ประกอบการรายย่อย และผู้ประกอบการเครือข่ายธุรกิจจากทั่วประเทศกว่า 50 ราย มาออกบูธจำหน่ายสินค้า การนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์พฤติกรรมตลาดและวิถีชีวิตยุคใหม่ของคนไทย ที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย และมีความใส่ใจกับสินค้า และผลิตภัณฑ์ที่มีความยั่งยืน รักษาสิ่งแวดล้อม คาดสร้างยอดขายในงานไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ขยายเครือข่าย และขยายช่องทางการตลาดทำให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการ การจับคู่พันธมิตรธุรกิจ ประชาชนสามารถเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้า เพื่อมอบเป็นของขวัญแด่คนพิเศษ ส่งท้ายเดือนแห่งความรักได้ ที่งาน MOC Biz Club Fair 2025 by DBD ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานโปรโมชั่น ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต จังหวัดนนทบุรี
ผู้คนนะครับก็มาเยี่ยมชมซื้อสินค้าได้จะมีของดีของเด่นจากทั่วภูมิภาคนะครับ 77 จังหวัดรวมอยู่ที่นี่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมกิจกรรมนะครับ MSME เพราะสมาชิกของ MOC Biz Club เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น MSME ทั้งนั้นนะครับทำยังไงให้เขาเติบโตสามารถค้าขายสินค้าได้ และที่สำคัญก็คือให้เขาพัฒนาสินค้าของตัวเองให้ได้มาตรฐานและตรงกับความต้องการของตลาด